จอมเตะยุวชนไทยก็จะประเดิมสนามแรกเทควันโดยุวชนชิงแชมป์โลกที่ UAE ในวันแรกนะคะ 3 คนติดตามได้จากรายงานค่ะ
ทีมจอมเตะรุ่นจิ๋วทีมชาติไทย พร้อมลงแข่งขันเทควันโดยุวชนชิงแชมป์โลก 2025 ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์น้องยาหยีปรายาเติมจิตอารี ประเดิมสนามในวันแรกพบกับนักกีฬาจากสหรัฐอเมริกาครับ ความเคลื่อนไหวของทีมเทควันโดยุวชนทีมชาติไทยก่อนการแข่งขันศึกยุวชนชิงแชมป์โลกฟูเจราเวิลด์เทควันโดคาเดตแชมเปี้ยนชิพ 2025 ที่เมืองฟูเจราสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ วันนี้จอมเตะยุวชนไทยมีโปรแกรมลงสนาม 3 คนในวันแรกได้แก่ แตงกิ้วจิรพงษ์จีนงีรุ่น 37 กิโลกรัมชาย น้องยาหยี ปรายาเติมจิตอารีรุ่น 29 กิโลกรัมหญิง และแพรจิรปิยาชินราชในรุ่น 44 กิโลกรัมหญิง โดยผลการจับสลากประกบคู่สายแข่งขัน รุ่น 37 กิโลกรัมชายมีนักกีฬาเข้าร่วมมากถึง 44 คน แตงกิ้วจิรพงษ์จีนงีต้องออกสตาร์ตตั้งแต่รอบแรกในรอบ 64 คนสุดท้าย พบกับอิเยสลาอุยจากตุนิเซีย รุ่น 29 กิโลกรัมหญิงมีนักกีฬาทั้งหมด 29 คน ยาหยีปรายาเติมจิตอารี ลงแข่งขันตั้งแต่รอบแรกหรือว่ารอบ 32 คนสุดท้าย พบกับเอเรนามาติลอสยานจากสหรัฐอเมริกา และในรุ่น 44 กิโลกรัมหญิง มีนักกีฬา 42 คน แพรจิรปิยาชินราชโชคดีได้ลงแข่งขันในรอบที่ 2 หรือว่ารอบ 32 คนสุดท้าย พบกับวาลิเลยาสเคโต นักกีฬาจากชาติเป็นกลาง น้องยาหยี ปรายาเติมจิตอารี ซึ่งเป็นน้องเล็กสุดในทีมชุดนี้ ยอมรับว่าตื่นเต้นและกดดัน กลัวทำน้ำหนักไม่ได้ เนื่องจากเกินอยู่ 1 กิโลกรัม แต่ดีใจที่ลดน้ำหนักได้และชั่งผ่าน การแข่งขันในวันนี้จะทำให้เต็มที่ที่สุด
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็กังวลนิดๆค่ะ
กังวลเรื่องอะไร
ก็ยังไม่รู้ว่าคู่สายจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เกินมาประมาณโลกว่าๆอะไรเงี้ยค่ะ
ลดลงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เหนื่อยอยู่ค่ะ
แย่อยู่
ฝากเชียร์หนูด้วยนะ เดี๋ยวหนูจะเอาเหรียญทองกลับไปให้ได้
สำหรับน้องยาหยี ปรายาเติมจิตอารี อายุ 13 ปี ลงแข่งขันในรุ่นเล็กสุด น้ำหนักไม่เกิน 29 กิโลกรัมหญิง ปัจจุบันเรียนอยู่ที่โรงเรียนโพธิสารพิทยากร กรุงเทพมหานคร ส่วนกีฬาเทควันโดเรียนอยู่ที่เดอะแชมเปี้ยนยิม ย่านชัยพฤกษ์ นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเทินเฉย รายงานจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์